วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม พระขอปัจจัยสี่ที่ไม่มีโทษ การออกปากขอปัจจัยสี่กับโยมที่ไม่ได้เป็นญาติ และไม่ได้ปวารณาไว้ ก็มีโทษ แต่ถ้ารู้จักขอตามวิธีที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ คือ ขอในคราวเมื่อมีเหตุจำเป็น ป่วยไข้ หรือขอกับญาติและโยมปวารณา เหล่านี้ก็ไม่มีโทษแต่อย่างใด ขอจีวร พระถูกพวกพระราชาก็ดี พวกโจรก็ดี พวกนักเลงก็ดี พวกใดพวกหนึ่ง ชิงเอาจีวรไป หรือจีวรถูกไฟไหม้ก็ดี น้ำพัดไปก็ดี หนูหรือปลวกกัดก็ดี เก่ามากเพราะใช้มานานก็ดี สามารถขอจีวรกับคนที่ไม่ใช่ญาติ และไม่ใช่ปวารณาไว้ ไม่ต้องอาบัติ แต่มีข้อแม้ดังนี้ จีวรหาย3 ผืน ยินดี ขอได้2 ผืน จีวรหาย2 ผืน ยินดี ขอได้1 ผืน จีวรหาย1 ผืน ยินดี ขอไม่ได้เลย ถ้าขอมาได้มากกว่านั้นเป็นอาบัติทุกกฎ ในประโยคที่ยินดีเกินกำหนด ต้องนิสสัคคีได้จีวรมาแล้ว ต้องสละแก่สงฆ์ คณะหรือบุคคล ตามปกติพระจะขอจีวรหลายผืนกับญาติ และคนปวารณาได้ไม่ต้องอาบัติ ดังที่ท่านแสดงไว้ว่า ตามปกตินั้นแหละ ภิกษุจะขอจีวรแม้มากในที่แห่งญาติและปวารณาก็ควร